ค่ะ FC วันนี้ยายวัน ได้ลาภปากแต่เช้าเลย มี คนเนาะ เอาทุเรียนมาฝากยายวัน โอ้ยยายวันก็ว่า อะไรเนี่ย มีลาบแต่เช้าเลย ลาบปาก เนี่ย ทุเรียน เป็นอะไรยายวันก็ไม่รู้เนาะแต่ก็ว่าหนักอยู่นั่น ลูกใหญ่อยู่ เนี่ย ใหญ่อยู่เหมือนกันเนาะ ภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไรนะทุเรียน <laughs> ใช่หรือเปล่าทุเรียนนะ เมื่อก่อนยายวันเคย ไปส่งคนจีนเนาะวิ่งรถตู้ ส่งนักท่องเที่ยวคนนี้ก็รับทัวร์จีนเขาบอกทุเรียนทุเรียน มันพูดอังกฤษก็ไม่ได้นะมันจะพูดอย่างเงี้ย อันนี้ อกร่อง mango mango สุกแล้วนะคะเนี่ยหอม อันนี้อะไรเอ่ย flower flower นะ อันนั้นคืออะไรนะ fish ball <laughs> ใช่เปล่าไม่รู้นะยายวันก็พูดไปเรื่อยเปื่อยเพราะ ไม่มีอะไร อะไรจะอันนี้เนาะก็ลองดูว่า ยายวันเนี่ย จะทำอย่างนี้เนาะว่าแบบบ้านๆ FC คนไหนใช่ว่าเห็นยายวันเป็นอะไรอ่ะเป็นคนที่แบบ เสสวนเฮฮาอะไรชอบอย่างเงี้ยยายวันไม่เครียดหรอกทำ YouTube ทุกวันนี้ก็ ทำไปทำแบบเรามีความสุขก็ทำดีกว่าเราเอาเวลา ไป ขว้างทิ้งยายวันว่านะ ยายวันจะสู้ต่อไป เป้าหมายมีไว้พุ่งชน กดไลค์กดติดตามกด Subscribe ให้ยายวันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ